สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกับผมครับผม เลขนาคราชนะครับ เป็นคลิปสรุปผลนะครับลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผมก็จะเป็นการให้แนวทางต่อของที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนอื่นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงการเสนอ แนวทางเท่านั้นนะครับผม และเป็นการคำนวณสูตรสำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดี ครับผมก่อนที่ไปดูแนวทางนั้นเราก็มาดูผลงานของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับผมว่าแนวทางเมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นการนะครับนะครับแจกสูตรนะครับแจกสูตรล่างกันบนให้ชมนะครับหลังจากที่เดินมามากกว่านี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนี้น่าจะประมาณ สิบสอง งวดนะครับ สิบสอง งวดนะครับในการเดินของสูตรนี้ พอมาถึงเมื่อวานครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับปรากฏว่านะครับเมื่อวานผลที่ออกนะครับ หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับสูตรนี้ก็หลุดไปนะครับหลุดไป หลังจากที่เดินประมาณสัก สิบสอง งวดติดๆนะครับ ลงล่างติดๆเลยนะครับนะครับ สิบสอง งวด ต้องขออภัย เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมนะครับ นี่แหละครับคือความจริงที่ผมอยากแสดงให้เห็นนะครับ ถึงแม้ว่าเห็นสูตรว่ามันเข้านะครับผมแต่เวลานะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ลงให้นะครับ ผมลงให้อยู่นะครับ สลับไปสลับมาอยู่ก็จะเห็นว่าเข้าอยู่นะครับ แต่พอมาเมื่อวานนี้เขาหลุดนะครับ หลุดก็ผมก็จะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้นะครับ ที่หลังบ้านนะครับ ทีนี้สูตรที่สองที่ลงให้แล้วก็มาดูสูตรที่สามครับที่เป็นบนกันล่างนะครับสองสูตรพร้อมใจกันหลุดหลังจากที่สองสูตรนี้คู่กันมาตลอดนะครับนะครับ เมื่อสี่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ประมาณสี่สัปดาห์ที่แล้วก็คือหนึ่งเดือนที่ผ่านมาสองสูตรนี้นะครับ สูตรสองกับสูตรสามก็ใช้คู่กันมาตลอดนะครับครับก็มีเมื่อวานนี้ครับผมนะครับ ก็ถึงคราวที่เขาจะต้องนะครับผมหยุดพักนะครับ หมายถึงว่าสูตรหยุดพักนะครับนะครับ ก็หลุดเหมือนกันนะครับนะครับ ผลที่ออกก็คือ หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่งนะครับ ยังคงเข้าสี่อยู่นะครับเข้าสี่ นะครับ นะครับก็แต่ก็นะครับผม เก็บสูตรไว้นะครับเก็บสูตรไว้เพื่อนะครับผม จะได้ดูสถิติของตัวเลขว่า สูตรนี้ครับผมไม่ใช่ว่า อะไรนะครับพอหลังจากที่เขากระพือหรือว่าหลุดไปนั้นนะครับ เราก็ไปดูว่างวดสองงวดที่ผ่านมาเขาเดินต่อไหมถ้าเดินต่อเขาจะเริ่มทำงานต่อ นะครับ อันนี้ก็คือพูดให้ฟังนะครับ ทีนี้ในส่วนของล่าง นะครับผม จบไปแล้วนะครับก็นะครับ ตรงนี้สองสูตรที่ชนตะกี้นะครับชนแค่หกคู่ที่ผมวางไว้ให้ นะครับ เขาไม่มานะครับผมหลุดนะครับ หลุดนะครับ ทีนี้ตัวเด่นนะครับเด่น เด่นล่างนะครับเด่นล่างกับกับบนนะครับเนี่ยเข้าไปที่สี่กับห้าตรงนี้นะครับนี่เข้า นะครับเข้าไปสองสูตรนะครับ นะครับตรงนี้เข้าบนตรงนี้เข้าล่างนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง บนล่างนะครับ เข้าสองสูตรนะครับ ทีนี้มาดูส่วนของ อ่า ล่างนี้เมื่อวานผมทำให้สามสูตรนะครับเป็นสูตรที่สี่ด้วย สูตรที่สี่ก็ปรากฏว่านะครับชนสามสูตรนะครับชนไปที่หกคู่ที่ผมขีดตะกี้นะครับ นะครับ ชนไปที่หกคู่ที่ขีด ไม่น่าเชื่อว่าสูตรทั้งสามสูตรที่นะครับเคียงคู่กันมาในเมื่อ นะครับสี่สัปดาห์ก็คือหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับผมถึงแม้ว่าเขาจะ มีบางสูตรหลุดบ้างแต่แต่ไม่เคยหลุดถึงสามสูตรพร้อมกันแบบนี้ครับผมนะครับแสดงว่านะครับผมคงจะเหนื่อยนะครับสูตรทั้งสามสูตรนี้คงจะเหนื่อย อันนี้ผมพูดในส่วน ให้เห็นภาพจริงๆนะครับว่าสามสูตรไม่น่าจะหลุดพร้อมกัน ก็คงผมจะเก็บไว้ที่หลังบ้านเหมือนกันนะครับสูตรนี้ ทีนี้เรามาดูสูตรที่เข้าครับ สูตรอ่าสูตรที่เข้าก็คือเข้าบนนะครับเข้าบนนะครับผลที่ออกนะครับ หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง สูตรนี้นะครับผมสูตรนี้ก็เข้าดีอย่างต่อเนื่องแต่ปรากฏว่าเข้าแต่เฉพาะเด่นครับ เข้าเด่นสี่ ห้า หก คู่ประกบนั้นนะครับ ชนกับสูตรนะครับชนกับสูตร สูตรนี้ครับชนกับสูตรที่หกนะครับสูตรห้าสูตรหกชนไปที่สามคู่ตรงนี้ นี่ครับชนไปที่ หก สี่ หก ห้า หก หก แต่สูตรนี้เข้าครับ ก็ยังพอได้นะครับผม กู้หน้ากู้ตาทางช่องดูอยู่นะครับเป็นสูตรที่นะครับ เก้าคู่เจาะด้วยซ้ำนะครับ นะครับ นะครับเป็นสูตรบนนะครับ แต่เมื่อวานครับผมปรากฏผลว่าเขามาทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับซึ่งผมก็พูดอยู่ในคลิปครับผมว่า สูตรใดๆก็ตามเมื่อมาชนนะครับ สูตรที่ผมนำเสนอนี้นะครับสูตรอย่างสูตรเก้าคู่นี้กับสูตรสิบสองคู่ นะครับ ถ้า เอฟ ซี พี่น้องไม่ชอบในสูตรชนถ้ามันชนแล้วไม่ชอบ ให้ยึดในสูตรตรงเก้าคู่และให้ยึดไปที่นี่ครับตัวเด่นสี่ ห้า หกที่ผมพูด นะครับก็ปรากฏก็มานี่ครับตามนี้เลยครับนะครับเข้าไปทั้งหนึ่ง สี่ หนึ่งแล้วก็หนึ่ง ห้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้อง ก็ยังดีครับถือว่านะครับสูตรของเราลงให้สี่สูตรนะครับ นะครับก็ยังมาทั้งบนทั้งล่างอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำสูตรนี้ให้ชมก่อนนะครับผมแล้วก็นะครับ นะผมจะทำนะครับผม เด่นนะครับ นะครับแล้วผมจะทำตัวเด่นให้ดูนะให้ชมนะครับ <coughs> นะครับเป็นสูตรเด่นบนนะครับเป็นสูตรเด่นบนยาวๆนะครับ นะครับแต่ผมจะทำสูตรนี้ให้ชมก่อนนะครับ เอฟ ซี พี่น้องเราก็จะมาดูครับ นะครับ แนวทางนะครับผม ลาวพัฒนา นะครับตะกี้เขาได้บนล่างนะครับแต่สูตรนี้จะเป็นสูตรบนนะครับผม เพราะนั้น เอฟ ซี พี่น้องครับผม เวลาผมพูดบนก็กันล่างนะครับเวลาล่างก็คือกันบนนะครับนี่คือเทคนิคของผมเองนะครับ แต่ว่า เอฟ ซี พี่น้องจะใช้ไม่ใช้นั้นผมไม่ทราบแจ้งให้ทราบว่า เจตนาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็มาโดนโดนสูตรต่อครับ นะครับผลที่ออกเมื่อวานครับผมนะครับ หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ ก็ใช้พันครับ บวกแปด นะครับใช้พันบวกแปด ใช้พันบวกแปด ใช้พันบวกแปด นี่ครับ ใช้พันบวกแปด ก็จะเป็นนะครับผมหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกเพิ่มสามแต้มครับ เป็นสอง บวกเพิ่มสองแต้มเป็นสี่ครับ นะครับ คู่ประกบของเขาก็คือสิบบวกสามนะครับ ก็จะเป็นเจ็ด แปด เก้า นี่ครับผม เด่นบนนะครับ เด่นบนรอบนี้คือเจ็ด แปด เก้า นะครับ นะครับ จะประกบคู่ไว้ก่อนนะครับ นะครับเก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า นะครับโอกาสจะมีเบิ้ลด้วยนะครับเพราะสูตรนี้เป็นสูตรเก้าตัวนะครับติดเบิ้ลนะครับ สอง เจ็ด นะครับ นะครับ สอง แปด สองเก้า สี่เจ็ด นะครับ สี่แปด นะครับ สี่แปด สี่เก้า นะครับ สูตรนี้นะครับเด่นไปที่นะครับผมเด่นบนนะครับ เด่นบนนะครับผม เจ็ด แปด เก้านะครับ นะครับเจ็ดแปดเก้าโดนหมดครับผมนะครับ แต่สูตรนี้เป็นสูตรที่เข้าเมื่อวานทั้งบนทั้งล่างนะครับผมก็เลยทำให้ชมก่อนนะครับ นะครับ หลังจากสูตรนี้ผมก็จะทำนะครับ นะครับสูตรบนนะครับสูตรบนอีกหนึ่งสูตรแล้วก็ นะครับทำเด่นบนระยะยาวๆให้ชมเพื่อจะมาตัด สูตรนี้นะครับผม นะครับก็หวังว่านะครับ แต่ในใจผมมีแล้วล่ะครับผมแต่ว่าอยากให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ได้ดูนะครับได้ดูสูตรต่อไปที่ผมจะลงให้ชมนะครับ นะครับ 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 เก้าคู่นี้ยังไงก็มีให้เห็นนะครับยังไงก็มีให้เห็นบนนะครับ ทำไมถึงว่าอย่างนั้นอาจจะลงล่างได้นะครับอาจจะลงล่างได้เพราะว่า โอกาสที่สูตรของเขาเดินแบบนี้โอกาสนะครับพี่น้อง โอกาสถ้าสูตรมาแบบนี้แล้วสะบัดมาได้ทั้งบนทั้งล่างอย่างนี้โอกาสเนี่ย เขาอาจจะมาบนและล่างได้นะครับสูตรนี้อาจจะมาบนและล่างได้แต่เราก็เน้นบนไปก่อนนะครับถึงบอกว่าบนกับล่างนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูสูตรต่อไปนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ นะครับชื่อสูตรของเขาสูตรที่หกนะครับนี่ครับสูตรหกผมก็จะลงว่าสูตรหกนะครับ นะครับสหก ลงไว้นะครับผมเพื่อจะได้จำได้นะครับว่า นะครับสูตรไหนเป็นสูตรไหนนะครับ นะครับ ส่วนตัวผมนะครับไม่ไม่ได้ว่าไม่ได้บอก เอฟ ซี นะครับผมพยายามที่จะนะครับนำเสนอให้ชัดเจนนะ เก้าคู่นี้ประมาทไม่ได้ครับนะครับในส่วนของบนกับล่างนะครับ เด่นนะครับมาได้ทุกตัวนะครับเด่นไปที่เจ็ด แปด เก้านะครับ นะครับเอาละครับผมสำหรับคลิปลาวพัฒนานะครับคลิปแรก นะครับ เด่นบนกันล่างนะครับเด่นบนกันล่างคลิปนี้นะครับเน้นบนกันล่าง นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอชมคลิปที่สองครับผมนะครับ ผมก็จะทำนะครับสูตร บนอีกหนึ่งสูตรแล้วก็จะทำสูตรนะครับผม นะครับเด่นบนเดินยาวๆเลยนะครับเดินยาวๆให้ชมนะครับเพื่อจะมาตัดไอ้สูตรนี้กับสูตรต่อไปนะครับของบนนะครับ ส่วนล่างนั้นก็รอไปเรื่อยๆครับผมนะครับนะครับก็จะให้จบภายใน นะครับ พรุ่งนี้ไม่เกินบ่ายโมงทั้งบนและล่างนะครับและสรุปพร้อมกันเลยนะครับผม ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ช่องเลขราชนะครับผมพร้อมทั้งกดติดตามในทาง TikTok นะครับผมชื่อว่า TikTok เลขนาคราชครับผม ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี พี่น้องครับ สวัสดีครับ